สวัสดีจ้า คลิปนี้แม่น้อยสิพาลงมาชมกบเด้อจ้า แม่น้อยเลี้ยงไว้ในกระชังจ้าเพื่อนๆเลี้ยงไว้ประมาณ20ตัวนี่แหละจ้าบ่รู้จ้า มันเอามาเฮ็ดไว้ มันห่างแล้วแม่น้อยก็เลยเอามาห้อยไว้ถึงหน้า ให้แต่ชมย่ำ นี่เถียงนาน้อยจ้าเพื่อนๆเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว แม่น้อยเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปนำกันนะจ้าหลังบ้านแม่น้อย ก็มีหลายอย่างอยู่จ้าอยู่ริมสระ มีต้นดอกแคจ้า ว่าสิเหลือจักตูนั่นพ่อบ้านแม่น้อยกำลังสิลงไปนับเบิง ไปจับขึ้นมาเบิงจ้าเพื่อนๆเต้นลงหมดแล้วจ้าเพื่อนๆ เอาลังโฟมอัน ต้นข่าต้นกล้วยกอไผ่ นี่เหมือนจ้า เอาชมเบิงกบก่อนจ้าเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะจ้าที่รับชมจ้า ไปแต่โดนแล้วจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปนำกันนะจ้าหลังบ้านแม่น้อย ก็มีหลายอย่างอยู่จ้าอยู่ริมสระ มีต้นดอกแคจ้า
เนี่ย ฝนตก
ไปแต่โดนแล้วจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปนำกันนะจ้าหลังบ้านแม่น้อย ก็มีหลายอย่างอยู่จ้าอยู่ริมสระ มีต้นดอกแคจ้า ลงมาเล่นเถียงนาน้อยจ้าเพื่อนๆรับชมวิวน้ำแรงไปนำกันนะจ้า จ้า มันเอามาเฮ็ดไว้ มันห่างแล้วแม่น้อยก็เลยเอามาห้อยไว้เถียงนา ให้แต่ชมย่ำ จ้าเพื่อนๆสาหลังบ้านแม่น้อย ผักบุ้งก็บ่งามเลยล่ะจ้า บุ้งกินมันจ้า มันมีน้ำตอนบ่มีน้ำมันงามอยู่ ลงมาเล่นเถียงนาน้อยจ้าเพื่อนๆรับชมวิวน้ำแรงไปนำกันนะจ้า
เนี่ย ฝนตก
ว่าสิเหลือจักตูนั่นพ่อบ้านแม่น้อยกำลังสิลงไปนับเบิง ไปจับขึ้นมาเบิงจ้าเพื่อนๆเต้นลงหมดแล้วจ้าเพื่อนๆ เอาลังโฟมมัน ลอยไหวมันอยู่จ้าเพื่อนๆมันก็เต้นขึ้นมากินนั่นหัวอาหารย่ามเอาหัวอาหารให้ กิน ตอนเลี้ยงตัวน้อยๆนี่เพื่อนๆ
เนี่ย ฝนตก
เห็นไหมสิพามาเบิ่งห้างนกที่แม่น้อยเอามาห้อยไว้เถียงนาน้อยแม่น้อยจ้ะ มี3ห้างจ้ะเพื่อนๆห้างนกแท้ดิจ้ะนี่ ต้นข่าต้นกล้วยกอไผ่ นี่เหมือนจ้า เอาชมเบิ่งกบก่อนจ้ะเพื่อนๆนี่เถียงนาน้อยจ้ะเพื่อนๆเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว ให้น้อยเฮ็ด ปล่อยไว้มันอยู่จ้ะเพื่อนๆมันก็เต้นขึ้นมากินนั่นหัวอาหารย่ามเอาหัวอาหารให้ กิน ตอนเลี้ยงตัวน้อยๆนี่เพื่อนๆลงมาเล่นเถียงนาน้อยจ้ะเพื่อนๆรับชมวิวน้ำแรงไปน้ำกันนะจ้า นี่เถียงนาน้อยจ้ะเพื่อนๆเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว ให้น้อยเฮ็ดไว้ งั้นว่าสิพามาเบิ่งห้างนกที่แม่น้อยเอามาห้อยไว้เถียงนาน้อยแม่น้อยจ้ะ มีสามห้างจ้ะเพื่อนๆห้างนกแท้ที่จ้ะนี่ เลี้ยงง่ายแล้วมันกำลังสิใหญ่จ้ะมันกินหัวอาหาร ไม่ยักตัว เหลือพอ20ตัวบ่ จ้ะ มันเอามาเฮ็ดไว้ มันห่างแล้วแม่น้อยก็เลยเอามาห้อยไว้เถียงนา ไปแต่ชมย่ำ เอาปล่อยมันไว้ซะ ให้มันออกแม่แพร่พันธุ์ให้มันออกลูก ได้หลายๆปล่อยไว้มันอยู่จะเป็นเพื่อมันก็เต้นขึ้นมากินนั่นหัวอาหารย่ามเอาหัวอาหารให้ กิน ตอนเลี้ยงตัวน้อยๆนี่เพื่อนๆนี่เถียงนาน้อยจะเป็นเพื่อนเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว ให้น้อยเฮ็ดไว้ ลงมาเล่นเถียงนาน้อยจ้ะเพื่อน รับชมวิวน้ำแรงไปน้ำกันนะจ้า ว่าสิเหลือจักตูนั่นพ่อบ้านแม่น้อยกำลังสิลงไปนับเบิง ไปจับขึ้นมาเบิงจ้ะเพื่อนๆเต้นลงหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ เอาลังโฟมมัน เลี้ยงไงแล้วมันกำลังสิใหญ่จ้ะมันกินหัวอาหาร ไม่ยักตู เหลือพอ20ตัวบ่ งั้นว่าสิพามาเบิงห้างนกที่แม่น้อยเอามาห้อยไว้เถียงนาน้อยแม่น้อยจ้ะ มีสามห้างจ้ะเพื่อนๆห้างนกแท้ที่จ้ะนี่ นี่จ้ะ มันเอามาเฮ็ดไว้ มันห่างแล้วแม่น้อยก็เลยเอามาห้อยไว้เถียงนา ไปแต่ชมย่ำ เลี้ยงไงแล้วมันกำลังสิใหญ่จ้ะมันกินหัวอาหาร ไม่ยักตัว เหลือพอ20ตัวบ่ จับไม่อันเบิ่งจักสองตัวเนี่ยมันตัวใหญ่ซ้ำไหน นี่แหละ
เนี่ย ฝนตก
ต้นข่าต้นกล้วยกอไผ่ นี่เหมือนจ้า เอาชมเบิ่งกบก่อนจ้ะเพื่อนๆว่าสิเหลือจักตูนั่นพ่อบ้านแม่น้อยกำลังสิลงไปนับเบิ่ง ไปจับขึ้นมาเบิ่งจ้ะเพื่อนๆเต้นลงหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ เอาลังโฟมอัน ต้นข่าต้นกล้วยกอไผ่ นี่เหมือนจ้า เอาชมเบิ่งกบก่อนจ้ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆสาหลังบ้านแม่น้อย ผักบุ้งก็บ่งามเลยล่ะจ้า บุ้งกินมันจ้ะ มันมีน้ำตอนบ่มีน้ำมันงามอยู่ เลี้ยงใหญ่แล้วมันกำลังสิใหญ่จ้ะมันกินหัวอาหาร มีจักตัว เหลือพอ20ตัวบ่ ป้าตัวนี้ตัวใหญ่ๆจ้ะ ตัวใหญ่คัก เลี้ยงใหญ่แล้วมันกำลังสิใหญ่จ้ะมันกินหัวอาหาร มีจักตัว เหลือพอ20ตัวบ่ นี่เถียงนาน้อยจ้ะเพื่อนๆเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว ให้น้อยเฮ็ดบ่ เลี้ยงใหญ่แล้วมันกำลังสิใหญ่จ้ะมันกินหัวอาหาร มีจักตัว เหลือพอ20ตัวบ่ เอาปล่อยมันไว้ซะ ให้มันออกแม่แพร่พันธุ์ให้มันออกลูก ได้หลายๆ นี่เถียงนาน้อยจ้ะเพื่อนๆเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว ให้น้อยเฮ็ดไว้ แม่น้อยสิพามาเบิ่งห้างนกที่แม่น้อยเอามาห้อยไว้เถียงนาน้อยแม่น้อยจ้ะ มีสามห้างจ้ะเพื่อนๆห้างนกแท้ดิจ้ะนี่ บ่สิเหลือจักตัวนั่นพ่อบ้านแม่น้อยกำลังสิลงไปนับเบิ่ง ไปจับขึ้นมาเบิ่งจ้ะเพื่อนๆเต้นลงหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ เอาลังโฟมอัน แม่น้อยสิพามาเบิ่งห้างนกที่แม่น้อยเอามาห้อยไว้เถียงนาน้อยแม่น้อยจ้ะ มีสามห้างจ้ะเพื่อนๆห้างนกแท้ดิจ้ะนี่ ใบตะโดนแล้วจ้ะเพื่อนๆรับชมวิวไปนำกันนะจ้าหลังบ้านแม่น้อย ก็มีหลายอย่างอยู่จ้าอยู่ริมสระ มีต้นดอกแคจ้า
เนี่ย ปลูกฝนตก
มีเถียงนาน้อยจ้ะเพื่อนๆเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว ให้น้อยเฮ็ดไว้ มีเถียงนาน้อยจ้ะเพื่อนๆเถียงนาน้อยอยู่กลางสระแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พังไปตามกาลเวลาจ้าไผ่หญ้าก็พังหมดแล้ว ให้น้อยเฮ็ดไว้ ไปแต่โดนแล้วจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปนำกันนะจ้าหลังบ้านแม่น้อย มีหลายอย่างอยู่จ้าอยู่ริมสระ มีต้นดอกแคจ้า
เนี่ย ปลูกฝนตก
ไปแต่โดนแล้วจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปนำกันนะจ้าหลังบ้านแม่น้อย มีหลายอย่างอยู่จ้าอยู่ริมสระ มีต้นดอกแคจ้า สวัสดีจ้าคลิปนี้แม่น้อยสิพาลงมาชมกบเด้อจ้า แม่น้อยเลี้ยงไว้ในกระชังจ้าเพื่อนๆเลี้ยงไว้ประมาณ20ตัวนี่แหละจ้าบ่รู้ไว้แต่โดนแล้วจ้าเพื่อนๆรับชมวิวไปนำกันนะจ้าหลังบ้านแม่น้อย มีหลายอย่างอยู่จ้าอยู่ริมสระ มีต้นดอกแคจ้า